MIDO.ocean Star ครับ MIDO.ocean รุ่นนี้ ต้องถอดด้านหน้านะครับ ถอดหน้าปัดด้านหน้าออกครับ ใช้เครื่องมือนะครับจับกระจก แล้วดึงออกนะครับ นี่ครับ จะออกมาแบบนี้ครับ เม็ดมะยมนะครับจะเป็นมะยม2ตอนนะครับ เคาะเครื่องออกมานะครับ เคาะเครื่องออกมาแล้วหมุนให้ตอน มันอ้าออกได้แบบนี้นะครับ แล้วดึงออกแรงๆนะครับ สองตอนนี้จะหลุดออกมาจาก ข้อนี้นะครับ ตัวเมียซึ่งอยู่ในเครื่อง นี้ครับ จะสวมมันอยู่แบบนี้ครับ นะครับ มิโดรุ่นนี้ จะเป็นเครื่อง จะใช้เครื่องนะครับ เบอร์ เดี๋ยวนะครับ ใช้เครื่องเบอร์ 2836/2 ครับนี่ การถอดนะครับ การถอดเข็มนะครับจับเข็มออกทั้งหมด ทั้ง3เข็มครับ นี่ครับ และเมื่อจะถอดหน้าปัดออกนะครับ MIDO รุ่นนี้ จะมี ตัวล็อกหน้าปัดอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ งัดออกครับ เป็นปิ้นนะครับเป็นปิ้นล็อก งัดออกมาแล้วค่อยๆแซะหน้าปัดออกได้เลยครับ นี่ครับ แล้วทำการถอดน็อตครับ ถอดน็อต ลูกตุ้มออกก่อนครับ ถอดน็อตลูกตุ้มออกมา น็อตจักรออกและน็อตทุกตัวถอดครับ แล้วทำการยกชุดจาก automatic ออกมาก่อนนะครับ แล้วทำการปล่อยลานนะครับ ปล่อยลานโดยใช้ไขควงนะครับหมุน ตรง จานบนกระปุกนะครับจานบนกระปุก หมุนให้ตัวล็อกหลุดก่อนนะครับ แล้วง้างตัวจักรตัวนี้ไว้ครับ แล้วค่อยๆปล่อยนะครับ อย่าปล่อยทีเดียวนะครับ ปล่อยทีเดียวลานอาจขาดได้นะครับ นี่ครับค่อยๆปล่อยให้หมดลานนะครับ แล้วขันน็อตออกครับ MIDO.ocean รุ่นนี้ ตอนนี้ก็จะไม่มาแนะนำ การถอด จักรนอนนะครับ จักรนอนและจักรไขตัวตั้งที่เสียนะครับ เราจะสังเกตดูนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดจักรนอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นจักรตัวจักรนอนนะครับนี่ ตัวนี้นะครับจักรนอนนะครับ จักรนอน ตัวนี้จะเป็นจักรไขตัวตั้งครับ จักรไขตัวตั้งเนี่ย มันแตกไปแล้วครับแตกไปครึ่งแล้วนี่ เห็นไหมครับมันแตกไปครึ่งหนึ่งเลยครับนี่ จักรไขตัวตั้งนะครับต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นจักรนอนนะครับ ที่แตกออกไปแล้วครึ่งนึงนะครับใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ครับนำตัวใหม่มานะครับ ต้องอยู่สภาพนี้นะครับตัวนี้ วิธีการประกอบ ตัวจักรนอนและตัวจักรตั้ง ตัวจักรตั้งนะครับใส่ให้เขี้ยวนะครับเข้าด้านในนะครับ นี่ครับตัวจักรตั้งนะครับ แล้วใส่เข้าไปในร่องนี้นะครับในแนวตั้งนะครับ และจักรนอนตัวนี้ ก็ใส่ลงไปในแนวนอนนะครับนี่ครับ วางลงไปในแนวนอน วางลงในแนวนอนนะครับ แล้วใส่เม็ดมะยมเข้าไปครับ นี่นะครับใส่อยู่ระดับนี้นะครับ เมื่อใส่เข้าไปเสร็จดึงเข้าดึงออกก็ต้องเลื่อนได้นะครับลองดูนะครับ และการถอดชุดตั้งเข็มครับ
นี่ให้ลูกชายรับช่วงแล้วเหรอ
ครับช่วยกันทำช่วยกันทำ ครับ
แล้วเมื่อไหร่พี่จะทำกลับมาทำไฟแช็กอ่ะ
ไฟแช็กไม่ได้ทำแล้วครับตอนนี้มันไม่ค่อยมีนะ
เออมันค่อย
เมื่อ ประกอบจักรนอน ลงไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาดูวิธีการตรวจนะครับ ถอดชุด จาก automatic ออกมานะครับโดยการขันน็อตตัวนี้1ตัวนะครับ แล้วถอด ตัวจักร automatic ออกมาครับ มันมีตัวใดตัวหนึ่งที่เสียอยู่นะครับ ว่าเฟืองไม่เข้าครับเฟืองไม่ยอมเข้า เราจับ ด้านแกนไว้นะครับ จับด้านแกนแล้วหมุนดูนะครับ จับด้านแกนแล้วหมุนดูว่า หมุนไปทางซ้าย หมุนไปทางซ้าย ฟรีนะครับหมุนไปทางขวานะครับ ต้องติดนะครับด้านใดด้านหนึ่งต้องติดข้างหนึ่ง จากตัวนี้จะมีเป็น2ชั้นนะครับ เราจับชั้นล่างไว้นะครับแล้วหมุนชั้นบนดู หมุนทางซ้ายฟรีนะครับ เมื่อหมุนทางขวา จะติดกันจะติดนะครับจะพาตัวล่างไปด้วยนะครับ ถ้าขวาว่างซ้ายติด ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับ และตัวจักรทุกตัวนะครับ ต้องมีแกนนะครับ แกนด้านละหนึ่ง แกนด้านละหนึ่งแกนนะครับ สังเกตด้วยว่าแกนจะต้องไม่หัก การประกอบนะครับ ให้จับ ใส่จักรตัวใหญ่ลงไปก่อนนะครับ การประกอบชุด automatic นะครับ ทุกคลิปเราจะประกอบแต่ ตัวจักรให้ดูนะครับ คลิปนี้เราจะมาถอดตัวจักร automatic นะครับ ประกอบให้ดูนะครับ แล้วใส่จักรใหญ่ลงไปแล้วใส่จักรตัวที่2ลงไปตามครับนี่ จากตัวที่2นะครับด้านยาวลงนะครับ คว่ำลงนะครับ และจับ2ชั้นตัวนี้นะครับ จับ2ชั้นตัวนี้ จาก2ชั้นตัวนี้เอาด้านที่มีเฟืองนี่นะครับ ด้านที่มีเฟืองเนี่ยลง ตามเป็นตัวที่3ก่อนนะครับนี่ วางเป็นตัวที่3ครับจากตัวที่มีเฟือง จากตัวนี้เขาเรียกว่าจักร automatic 2ชั้นครับ และจักรตัวนี้จะไม่มีเฟืองนะครับ จะวางเป็นตัวที่3ครับ จาก2ชั้นจะมีเฟืองตัวหนึ่ง ไม่มีเฟือง ด้านล่างตัวหนึ่งนะครับ แต่เป็นจักร2ชั้นนะครับ เมื่อทุกท่านได้ถอดมาดูเองจะรู้นะครับว่า ตัวจักร ที่ดีและไม่ดี จะเป็นแบบไหนนะครับ ถอดลงไปครับแล้วใส่น็อตไป1ตัวครับ เราใช้นิ้วนะครับหมุนดูนะครับ จากทุกตัวต้องหมุนตามนะครับ หมุนทางขวานะครับถ้าหมุนซ้ายครับ ทุกตัวจะต้องหมุนนะครับ เมื่อทุกตัวหมุนแล้ว ก็ลงมาประกอบตัวเรือนนะครับ ประกอบตัวเครื่องใส่ลงสภาพแบบนี้นะครับ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับ เพราะว่าจักรใหญ่เรายังไม่ได้จักรกอกก็ยังไม่ได้ประกอบเข้าไปนะครับ ใส่จักรกอกลงมาก่อนนะครับ เครื่องเราถอดล้างแล้วแต่เราไม่ได้ให้ผู้ชมได้ดูนะครับเพราะว่า เรา2836ตัวนี้ทุกคลิป เราได้ถอดเครื่องตัวจักร ถอดและประกอบให้ทุกท่านได้ดูกันหลายครั้งแล้วครับ ทีนี้เราจะมาประกอบ ตัวจักรใหญ่ตัวจักร ให้ลงตำแหน่งนะครับ คือจักรใหญ่นาฬิกาทุกรุ่นจะมีเคล็ดลับนะครับ ง่ามคอม้าตัวนี้นะครับ ถ้าจักรใยอยู่ทางขวาเนี่ยครับ ที่ใส่หัวแกนจักรใยตัวเนี้ย ที่จะใส่น็อตตัวนี้นะครับอยู่ทางขวานี่นะครับ เคล็ดลับก็คือเราต้องเลื่อนคอม้าไปไว้ทางขวานะครับ เมื่อเราสอดแกนตัวนี้ลงไป ตัวนี้จะเป็นทับทิมแดงๆอยู่ตรงนี้นะครับ เราคว่ำลงแล้วครับเราสอดแกนลงไปนะครับ แล้วใส่ลงไปให้ตรงๆนะครับ ใส่ตรงๆแล้วบิดไปทางขวานะครับบิดไปให้เข้า ที่เราจะต้องใส่น็อตนะครับ นี่ครับ ถ้าใส่ได้ตามปกตินะครับ จักรกรอกก็ทำงานได้แบบนี้ครับ จักรกรอกจะหมุนได้เองนะครับ โดยการถีบของจักร ของตัวจักรนะครับ มาถีบคอม้าให้ดีดจักรตัวนี้ดิ้น ซ้ายขวาไปมาได้เองครับ คือถ้าใส่ถูกตำแหน่งนะครับ ตัวจักรกรอกก็ทำงานได้ครับ แล้วทำการประกอบ ชุด automatic เข้าไปไว้นะครับ ประกอบชุด automatic หมุนลานดูครับ ถ้าจาก automatic ทำงานได้ใช้งานได้นะครับ ก็จะหมุน ไปตามแรงหมุนของเรานะครับ แล้วก็ประกอบ ไขน็อตล็อกไปหนึ่งตัวครับ คลิปนี้เราก็มาสอนสองอย่างนะครับ คือการถอดใส่ตัวจักร ไขลานตัวตั้งที่แตกไปนะครับ แล้วการประกอบ ชุด automatic ครับ คลิปนี้เราก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับค่อยพบกันใหม่นะครับกดติดตามไปด้วยนะครับ คลิปหน้าจะได้มีอะไรใหม่ๆมาสอนให้ทุกท่านได้ชมกันครับ